ก็ต่อไปก็เนี่ยคือการประกอบพอเราประกบเข้าไปแล้วเนี่ยครับ ยังไงมันก็ไม่เลยแน่นอนครับไม้ก็ไม้ก็ดูเนียนนะครับเป็นไงครับงานดูสะอาดสวยงามเห็นไหมครับ ไม่มีไม้ให้เลยให้เห็นนะครับผม เราทีเนี้ย อ่า ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับสำหรับใครที่ไปติดเองนะครับ มันจะเป็นบ่าร่องอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะต้องขันนะครับใครที่ไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตเอาแบบติดฉบับ แบบว่าเครื่องมือไม่ค่อยจะมีประมาณนั้นนะจะไปติดเองนะประมาณนั้นไอเนี้ยมันต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ คือถ้าเครื่องมือพิเศษมันก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ มันก็ประมาณนี้นะครับเอาไว้ขันนะครับขันแล้วหมุนนะครับผมเป็นเครื่องมือพิเศษนะฮะส่วนใครไม่มีนะครับแนะนำเลยนี่ครับฟุตเหล็กนะครับใช้ฟุตเหล็กเอานะครับ ใช้ฟุตเหล็ก แต่ผมก็มีบากไว้เล็กน้อยนะฮะไว้หลบ ก็คือนะครับ เอาฟุตเหล็กนะครับปลายฟุตเหล็กเนี่ย วางตรงร่องมาเลยนะครับแล้วเราก็หมุน นะครับหมุนให้แน่นเลยนะครับแต่ ต้องระวังนิดนึงคือปลายฟุตเหล็กเนี่ยอาจจะไปขูดกับหน้า แป้นอันนี้ได้นะครับก็ค่อยๆทำนะครับผมค่อยๆหมุนไปจนกว่ามันจะแน่นนะครับ เราก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ พอมันเริ่มลงเราก็ดูเราเราต้องระวังนะอย่าให้มันไปขูดกับแป้นนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ มีบางคนถามพี่ผมไม่มีเครื่องมือตัวนี้ผมจะขันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำตามที่ผมบอกแนะนำได้เลยนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ระวังอย่าให้มันไปขูดกับหน้าแป้นนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเล็งให้มันตรงก่อนนะครับว่าเออโอเคมันใช้ได้ยังเราก็เล็งให้มันตรงจัดให้มันตรงนะครับ เราเล็งมันตรงไหมโอเคตรงเสร็จปุ๊บ เบี้ยวนิดนึงอ่ะเบี้ยวนิดนึง นะฮะการที่เราอ่าสิ่งสำคัญเลยที่เราเราเราเจาะนะครับเราจะต้องให้ตัวมันได้นะครับให้มันโยกซ้ายโยกขวานะครับคือเหมือนคลิปเบื้องอ่าคลิปแรกๆที่ผมทำรีวิวไว้นะครับเราว่าขันหมุนไปเรื่อยๆนะครับนี่ฮะ ขันไปเรื่อยๆระวังไปขูดกับแป้นเราขันแล้วขันตรงข้ามกันนะครับขันตรงนี้ก่อนแล้วมาขันตรงนี้ขันตรงนี้แล้วมาขันตรงนี้นะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวต่อไปมันจะมี วิธีการนะครับว่าเอ๊ะ ติดไปแล้วเสียงออกมาไม่เต็มเสียงไม่ดังนะแต่ผมจะมีทริคมาบอกนะครับผม ครับต่อไปก็เป็นการเจาะบิดนะครับ เจาะบิดก็คือเจาะที่มุมนี้นะครับนี่ มุมสายหกนะครับมุมสายหก อ่าเจาะที่มุมแต่ว่าเราต้องเหลือเผื่อไว้สักนิดนึงนะครับไม่ต้องถึงขั้นไปชิด ไปชิดตัวขอบด้านสุดนะฮะเวลาเราเจาะเราก็เหลือเหลือไว้หน่อยนึงนะครับเพราะว่า ถ้า ถ้าเราใส่ใจหรือว่าเรารู้หลักของมันนิดนึงเนี่ยอย่างตัวผมเองอ่ะโอเคมันไม่มีอะไรถูกอะไรผิดหรอกครับแต่ว่า เปียโซนะครับเปียโซมันจะมีหัวหน่อยนึง เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับ เปียโซนะครับที่มุมเนี่ยมันจะมีหัวเลยมาหน่อยนึงนะครับ เพื่อเราเผื่อไว้ให้มันให้ตัวได้นะครับ เพราะว่าอันนี้สำคัญมากนะครับ จะทำให้เสียงออกมาเต็มเสียงออกมาดีนะครับ ถ้าเราเจาะชิดเกินไปเนี่ยมันจะมีมันจะเบียดหัวตรงตรงมุมหัวเนี่ยครับ พอเบียดมุมหัวไปเนี่ย อ่ามันก็จะลอยตรงด้านบนเปียโซก็เกิดจากการอ่าจะเกิดการเสียหายได้นะครับเดี๋ยวมาลองเจาะกันเลยนะครับ โอเคนะครับลองดูนะครับมันจะมี มันจะมีเนื้อที่ มันจะมีเนื้อที่เหลือตรงนี้หน่อยนึงครับเพื่อให้อ่า เปียโซ มัน หลบได้นะครับผมมีเนื้อที่เหลือนะครับผมเราก็ทำความสะอาดด้วยนะครับผม ทำความสะอาดมันนะครับอย่าตรงนี้ร่องตรงนี้อย่าให้มีอะไรสกปรกเลยนะครับ เราทำความสะอาดมันให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดนะครับ ครับหลังจากผมทำทำความสะอาดบิดนะครับตามร่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะเราก็เจาะตรงนี้นะครับ ที่มันเห็นว่ามันจะมีเนื้อที่เหลือดูด้านในนะครับมันจะมีเนื้อที่เหลืออยู่ อ่าดูที่ดูที่มุมล่างอ่าเนื้อที่ด้านล่างนะฮะ มันมีเนื้อที่ด้านล่างนะครับเผื่อให้ อ่าเปียโซมันให้ตัวได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะต้องทำทำความสะอาดร่องนะครับอ่าที่สำคัญนะฮะ <coughs> ผมลืมบอกไปนะครับกีตาร์นะครับ ถ้าตัวไหนยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ ส่วนมากแล้วนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับก็จะมี ก้านไม้แบบนี้ครับ หนุนรองไว้อย่างนี้หนุนรองไว้อยู่อย่างนี้นะครับให้เราสังเกตก่อนนะครับ ถ้ามันมีก้านไม้เราเราก็งัดมันออกมานะครับเพื่อให้เป็นร่องลึกลงไปกว่าเดิมนะครับผม บางยี่ห้ออาจจะไม่มีบางยี่ห้อมีแต่ส่วนมากก็จะมีอยู่ในจำพวกประเภทอ่ากีตาร์วีล่านะครับหรือเกตเบนเน็ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีไม้รองไว้นะครับตัวไหนที่ไม่เป็นไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะมีตัวเนี้ยรองไว้นะครับเพราะเพราะว่าเขาทำ bridge นะครับมาแค่อันเดียว ทำ bridge มาแค่มาตรฐานเดียวก็คือร่องลึกมาตรฐานเดียวนะครับสำหรับไฟฟ้าและไม่ไฟฟ้าถ้าไม่ถ้าไม่ไฟฟ้าเขาจะเอาไม้รองไว้นะครับแต่ถ้าบางยี่ห้อก็จะมี อ่า แบบว่าทำไว้สองสองอย่างก็คือ bridge ตื้นกับ bridge ต่ำนะครับร่องตื้นกับร่องต่ำนะครับประมาณนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะ มาบอกวิธีนะครับ ว่าต่อไปเนี่ยเสียงจะชัดจะเต็มยังไงเดี๋ยวจะบอกวิธีครับผมอ่ะ ลูกค้ามา ครับก็ ต่อไปนะครับเราก็เอาเปียโซนะครับใส่เข้าไปนะครับผม นี่ครับใส่เข้าไปท่าน ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ อ่าถ้าเกิดแบบเราไม่เข้ายังยังไม่เข้าใจหรือว่ายังเพิ่งเป็นมือใหม่เนี่ยก็ระวังนะครับอย่าให้งออย่าให้บุ๋มลงไปนะครับมีผลต่อเสียงออกมาไม่ balance กันนะครับผม อ่าเห็นไหมครับนี่ครับก็จะเข้าพอดีนะครับจะมีเนื้อที่ตรงด้านท้ายพอดีนะฮะ พอดีเลยนี่ มีเนื้อที่ด้านท้ายเสร็จปุ๊บแล้วก็สายออกมานะครับ สายออกมานะครับใต้นี้นะครับแล้วเราก็เสียบไปที่ใต้ Eq นะครับมันจะมีช่องเสียบอยู่นะครับ ด้านใต้เดี๋ยวผมเอาอีกตัวหนึ่งมาให้ดูนะครับ เอาอีกตัวหนึ่งมาให้ดูรอแป๊บหนึ่ง นะฮะก็นี่ครับ ข้างในที่เราติดไว้แล้วนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเขียนว่าเปียโซนะครับ เราก็เอาตัวนี้เสียบเข้ากับเปียโซนะครับแต่ว่าล้วงเข้าไปข้างในเนี่ยก็ใส่ลำบากหน่อยนะครับเปียโซนะครับใส่เปียโซส่วนช่องนี้ก็คือใส่ลำโพงนะครับผมติดกับลำโพงนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอ่า ด้านท้ายนะครับตรงด้านท้ายไว้เสียบกับรูแจ็คนะครับผม แล้วก็เปียเนี่ยคำว่าเปียโซเนี่ยใส่คำว่าเปียโซ เปียโซเปียโซเนี่ยนะครับประมาณนี้ครับผม ครับผมก็นี่นะครับ เราต้องทำความสะอาดร่องให้มันสะอาดมากที่สุดนะครับผมคือกีตาร์มาตรฐานก็จะต่างกันนะครับบางยี่ห้อก็จะทำมาดีเลยบางยี่ห้อก็ทำไม่ดีนะครับผมทีนี้ เราก็มาดูมาเช็คกันนะครับ เราสมมติว่าเราไม่มีเครื่องมือไม่มีฉากวัดเหล็กวัดนะครับ แล้วก็ลองไขควงเนี่ยเล็กๆนะครับลองรูดดู ว่ามันบุ๋มไหมมันมีคลื่นยุบลงไปไหมเราก็ลองรูดดูถ้ามัน balance มันเสมอกันเนี่ยโอเคนะครับใช้ได้ถือว่าใช้ได้นะครับผมอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับอ่ะโอเคต่อไปนะจะให้เสียงออกมาเต็มนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือสำคัญเลย อ่าไม่ว่าไม่ว่าท่านไหนแล้วหรือร้านไหนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่สำหรับตัวผมเนี่ยได้ลองติดมาหลายตัวแล้วนะครับบาง บางบางยี่ห้อนะครับก็ saddle นะครับมันก็จะเป็นพลาสติกนะครับ บางยี่ห้อก็จะเป็น นูโบนะครับทัสคิวนะครับแล้วแต่นะครับผมพวกนี้พลาสติกอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าบางยี่ห้อก็เป็นกระดูก แต่กระดูกเสียงไม่ค่อยออก บางยี่ห้อ ก็ออกนะครับพลาสติกก็ออกเหมือนกันแต่ถามว่า จะทำยังไงให้เสียงมันออกมาได้มากที่สุดนะครับผมสำหรับผมแล้วผมแนะนำเลยนะครับเป็นกระดูกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกระดูก เสียงออกมาชัด แน่นอนครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ห้ามเอากระดาษรองนะครับพลาสติกรองอะไรก็แล้วแต่ห้ามรองครับ ให้ไม้ชนไม้ ให้เปียโซ่ชนบิดเต็มๆนะครับแล้วก็กระดูกทับเต็มๆเอาอะไรมาหนุนเอาอะไรมาลองไม่ได้นะครับรับรองเลยว่าเสียงไม่ออกแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับ เราต้องเหลา saddle นะครับ ให้ระนาบมากที่สุดก็คือการเอากระดาษทรายนะครับกระดาษทรายนะฮะวางกับกระจกนะฮะอันนั้นจะ อันนั้นจะดีที่สุดเลยแล้วเราก็ ฝนไปนะครับฝนจนกว่าเราจะพอใจจะให้ต่ำประมาณไหนนะครับจะ set up ต่ำประมาณไหนให้เราฝนเอานะครับบางคนชอบสูงก็อ่าก็เอาตามที่เราถนัดนะครับ บางคนชอบต่ำๆก็ฝนให้มันต่ำๆแต่อย่าให้จมมากเกินไปให้มันสายมันมีแรงกดด้วยนะครับ ให้สายมันมีแรงกดเพื่อให้กดเปียโซ่นะครับ สำคัญเลยนะผมแนะนำเลยใครอยากเสียงชัดๆออกมาเต็มแนะนำเป็นกระดูกนะครับ กระดูกแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นทัชสคิวนูโวพลาสติกนะครับ ผมไม่เอาเลยผมแนะนำเป็นกระดูกนะฮะเสียงออกมาเต็มมาชัดแน่นอนนะครับ ใส่ลงไปประมาณนี้ครับ ให้เหลือเนื้อที่บ้างนะครับบางท่านชอบต่ำๆที่ฝนก็ไปจนแบบไม่มี สายไม่มีแรงกดที่เปียโซ่เนี่ย เสียงมันจะไม่ออกนะครับให้มันมีแรงอ่าให้มันมีเนื้อที่นะครับให้สายมันได้กดบ้างนะครับไม่งั้นมันไม่เสียงมันไม่ออกมานะครับ ก็ วิธีการเนี้ย ต่อไปเนี่ยเราจะต้องให้ balance นะครับ ให้สาย ให้สาย balance เนี่ยเราก็ต้องมาเช็คกันอีกทีหนึ่งว่าลูกค้าทำ balance มาไหมเราก็นี่นะครับกระดาษทรายนะครับ วางกับกระจกนี้ครับกระจกนะครับ เราก็เอาเปโซ่เนี่ย นะครับขัดไปนะครับ นี่ครับ เออไม่ใช่กระดูกไม่ใช่เปโซ่โทษทีกระดูกครับผม ฝนไปเรื่อยๆเลยครับฝนไปนะฮะ ฝนกับกระจกเนี่ยมันจะดีที่สุดเลยนะครับอย่าไปฝนกับพื้นไม้พื้นกระเบื้องหรือพื้นอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ดีนะครับถ้าอยากให้เสียงออกมาดีนะทำตามผมเชื่อผม อันดับแรกก็มองด้วยตาเราก็เล็งมองด้วยตาเปล่าเออมันโค้งไหมมันบุ๋มไหมอะไรครับลองนิ้วลูดดูมันบุ๋มไหมอะไรเงี้ยครับผม อาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ถ้าเพื่อคุณภาพก็ แนะนำทำตามผมนะครับผม ฝนไป ฝนไปเรื่อยๆนะครับ เราฝนได้สักพักนะโอเคมันโอเคแล้วเราทีนี้เราก็จะมาเช็คนะครับเช็คความละเอียดก็เอาฟุตเหล็กนะครับ ลองมาหน้ากับฟุตเหล็กดูนะครับ ว่า มันโอเคยังนะครับ ถ้ามันกระดกหรือมัน ส่องเอาไปส่องกับไฟก็ได้ครับส่องกับไฟว่ามีแสงลอดตรงไหนไหมแสดงว่าใช้ไม่ได้นะถ้าเกิดว่าโอเคแสงไฟระดับเท่ากันเนี่ย ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผม อันนี้คือสำคัญนะฮะอยากให้ลูกค้า ลองดูนะถ้าเสียงไม่ค่อยออกเนี่ยเออพี่ครับเสียงมันทำไมผมติดไปแล้วเสียงไม่ออกนะครับ บางคนก็เอากระดาษรองบ้างนะครับพลาสติกรองบ้างบางคนก็ขัดเปียโซไม่ ไม่เสมอนะครับเอ้ยขัดกระดูกไม่เสมอนะครับผม ทำให้เปียโซเนี่ยมันรับหน้าสัมผัสตรงนี้ไม่เต็มเสียงก็ออกมาไม่เต็มมันละเอียดอ่อนมากนะครับนิดนึงแค่นิดเดียวบางทีก็เสียงหายเลยนะครับผม นี่คือข้อสำคัญ ครับวิธีการเจาะด้านท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าของเก่าเขาจะเป็นหมุดนะครับ เป็นหมุดยึด กับสายสะพายกีตาร์นะครับแล้วก็แทนอันนี้เลยนะครับผมแทนรูนี้เลยส่วนบางยี่ห้อนะครับก็จะเป็นแบบขันน็อตยึดนะครับก็คลายน็อตออกมานะครับผมส่วนถ้าเป็นอ่า หมุดนะครับแล้วก็ดึงมันออกมานะครับ ทีนี้เราก็แปะสกอตเทปนะครับป้องกันไว้นะครับ แปะสกอตเทปป้องกันไว้การงานผิดพลาดนะครับเพื่อไม่ให้งานผิดพลาดนะครับเราก็แปะไว้ นะครับ แล้วเราก็ทำการเจาะนะครับผม เพื่อที่จะเอาไอตัวเสียบแจ็ค นะครับ รูไหนก็รูเดิมเลยนะครับค่อยๆไปนะครับผม เจ็บนะครับ เราเจาะเสร็จแล้วเราก็เปิดออกมาเลยนะครับผมยังไงครับงาน เจาะในทีเดียวนะครับพยายามเจาะในทีเดียวอย่าหมุนมันเยอะนะครับผม โอเค นะครับก่อนเราจะ ดูว่าเรา อ่า เสร็จหรือยังนะครับว่าใช้ได้หรือยังนะครับให้เราลองเอาตัวเสียบแจ็คนะครับมาลองเทียบดูนะครับลองแหย่เข้าไปก่อนนะครับผม นี่ครับตัวนี้ครับ เนี่ยลองแหย่เข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บงานนะครับให้มันสะอาดให้มันสวยนะครับ เราลองแหย่ก่อนว่ามันใช้ได้ยังมันเฟิดอยู่ไหมนะครับ นี่ครับเราก็เอาตรงนี้นะครับ นี่นะลองยัดเข้าไปดู เข้าได้อย่างฝืดไหม อ่าฝืดหน่อยนึงเราก็ อ่าใช้สว่านนะครับ เหลามันอีกทีนะครับเพื่อให้มันง่ายต่อการ เอาออกมานะครับผม ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนการใส่นี่นะครับอ่าตัวเสียบแจ็คนะครับก็ดีนะครับมันจะมีสามอย่างนะครับ น็อตตั้งนะครับน็อตยึดนะครับ แหวนแล้วก็ตัวกันคายนะครับ แหวนแล้วก็ตัวกันคายนะ อ่าใครถามถามว่า มือเนี่ยแขนเนี่ยใหญ่ ล้วงเข้าไปใน sound hole เราจะออกเอาออกมาได้ยังไงนะครับ ก็ มีวิธีนะครับนี่ครับ ง่ายๆเลยนะครับสายกีตาร์ใครจะเอาไปใช้นี่ไม่ห่วงห้ามนะครับได้เลยนะครับง่ายดีนะครับแล้วไวด้วยนะครับ ก็เอาสายกีตาร์นะครับสอดเข้าไปในรูเลย นะครับ สายกีตาร์สอดเข้าไป แล้วเราก็ตั้งระยะมันไว้กะไว้ก่อนนะครับกะระยะไว้สักนิดนึงประมาณนี้เหลือไว้สักนิดนึงนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาสายกีตาร์ เอาออกมาจาก sound hole นะครับ เดี๋ยวด้านท้ายไว้นะครับระวังด้านท้ายมันจะหลุดออกไปนะครับ เราก็ใส่ เข้าไปในรูนี่นะครับรูนี่ครับมันจะมีรูอยู่ อ่า ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปแล้วหน้าตาประมาณนี้ครับแล้วก็ม้วน ม้วนกันมันหลุดนะครับนี่ครับประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมฮะ โอเคแล้วเราก็ดึงนะครับ ค่อยๆดึงออกมานะครับ อ่าเห็นไหมครับ ไวด้วยไหมครับง่ายด้วยไม่ต้องมือล้วงบางคนมือใหญ่นี่เข้าไปในรู sound hole ไม่ได้นะครับผม อันนี้เราก็ลองอ่า ตั้งนะครับให้มันโผล่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็หมุนน็อตถอยลงมาอีกนะครับมือล้วงเข้าไปใน sound hole นะครับก็ ลองตั้งอ่าลองดูอ่าโอเคประมาณนี้กำลังดีครับ เอาอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอันนิดหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวผมจะมาบอกขั้นตอนอีกนะครับว่าประมาณไหนกำลังดีอ่ะโอเคนะครับมาดูใกล้ๆนะครับนะครับก็ เราจะ ระยะมันเนี่ยเราจะต้องไม่ให้แกนเกลียวเนี่ยแกนเกลียวใหญ่เนี่ยโผล่ออกมา จากตัว body นะครับเอาแค่เกลียวเล็กโผล่ออกมานะครับ ให้มันเหลือนิดนึงครับปิ่มๆ แกนเกลียวใหญ่จะอยู่แกนเกลียวใหญ่จะอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับ ซูมอ่าเห็นไหมครับมันจะไม่เลย body ออกมานะครับ เพื่อให้เรายึดน็อตได้แน่นนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเลยออกมาปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถยึดน็อตกับ body ได้นะครับมันก็จะทำให้หลวมนะครับผม คือมันจะมีสองเกลียวนะครับถ้าเกิดเข้าใจนะฮะมันจะมีสองเกลียวเกลียวใหญ่กับเกลียวเล็กนะครับนี่คือเกลียวเล็กนะครับด้านที่เรายัดเข้าไปข้างในก็คือเกลียวใหญ่เราอย่าให้เกลียวใหญ่โผล่มาจาก body นะครับ อ่าโอเคพอออกมาแล้วก็ แกะออกเลยนะครับ เราก็ออก โอเค เสร็จปุ๊บเราก็เอาน็อตนะครับ แหวน นะครับ ถ้า สมมุติว่าดอกสว่านเนี่ยมันไม่ใหญ่กว่าเกลียวเนี่ยยังไงก็ไม่เลยนะครับผมเราก็ใส่แหวนไว้ก่อนนะครับ แหวนมันก็จะปิดรูพอดีนะครับผมไม่เห็นไม่เลยแน่นอนก็ออกมาสวยแน่นอนครับ นี่เราก็ใส่น็อตเข้าไป สำคัญนะตรงนี้ครับ คือหลายคนทำก็อาจจะแบบว่าเวลาทำไปนานๆแล้วก็ ลูกค้าไปใช้เอาไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่สายสะพายแล้วก็มันก็คลายนะครับ เราก็ต้องขันตรงนี้ให้แน่นก่อน เราจะใช้แหวน อะไรก็ได้แหวนประแจอะไรก็ได้นะครับผม แล้วก็ขัน นะครับ เอาไขควงอะไรก็ได้นะมาขัดไว้นะครับไม่ให้มันตามไม่ให้มันหมุนตามนะครับผม เอาให้แน่นนะครับตึงๆมือเลยนะครับ โอเคทีนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไร มันก็ไม่หมุนตามแล้วนะครับนี่ต่อไปนะครับสำคัญนะครับที่เวลาเล่นนะครับมันจะคลายนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัว ทำให้เกี่ยวกับสายสะพายนะครับ อ่ะต่อไปเราทำให้มันไม่คลายนะครับผมก็มีวิธีนะครับแนะนำเลยนะครับ ง่ายๆเลยไปเซเว่นนะครับ น้ำยา ทาเล็บนะครับแบบใสนะครับ ถามว่าเอาไปทำอะไรนะครับนี่ครับ เราก็ ทาเกลียวมันเลยครับผม ไม่หวงห้ามนะครับเอาไปใช้ตามได้เลยนะครับผม ถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ใช้น้ำยา ล็อกเกลียวนะครับ ตัวเนี้ย ก็ มันสามารถใช้แทนได้นะครับให้เกลียวไม่ ไม่คลายออกมาง่ายๆนะครับ ถ้าใช้น้ำยาล็อกเกลียวเนี่ยบางทีนะครับมันคลายออกมายากครับมันมีหลายเบอร์ครับมันมีหลายอ่ามันมีหลายขนาดนะครับว่าทาล็อกเกลียวให้มัน แน่นฝืดแค่ไหนมันมีอยู่นะครับแต่ว่าใช้น้ำยาทาเล็บเนี่ยสำหรับตัวผมเองเนี่ย เวลาแก้ปัญหา ทำงานต้องแกะออกเนี่ย คือ คลายออกไม่ไม่ยากนะครับไม่เหมือนน้ำยาอ่าล็อกเกลียวนะครับถ้าล็อกเกลียวนี่คลายออกยากมากนะครับแต่อันนี้ถามว่าแน่นไหมแน่นเหมือนกันครับผมแต่ว่าก็ไม่เท่ากับน้ำยาล็อกเกลียวนะครับ โอเคก็เสร็จปุ๊บ นี่ครับ โอ้โหเป็นไงครับ ใหม่โชเดะ ดูครับงานออกมา เนียบแน่นอนครับ เห็นไหมครับ หมุนให้แน่นครับหมุนให้แน่นตรงนี้หมุนให้แน่นใช้ผ้าจับนะก็ได้หมุนก็หมุนให้แน่น ลูกค้าเอาไปเล่นสายสะพายไม่มีเคยมีคายนะครับผมถ้าหมุนไปเฉยๆไม่มีล็อกเกียร์ล็อกอะไรอย่างเงี้ยเล่นไปสายสะพายคายแน่นอนครับผม ครับต่อไปนะครับหลังจากจะหลักอ่าหลังจากเราเอาอ่าที่เสียบแจ็คออกก้นเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็เป็นเสียบลำโพงนะครับ ทีเนี้ยลำโพงนะครับเรายังไม่ต้องไปติดมันนะครับ ให้เรา เก็บไว้ก่อนเสียบไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันว่า ลำโพงติดควรจะติดตรงไหนดีเพื่อจะให้เสียงออกมาดีที่สุดนะครับแล้วก็หอนน้อยที่สุดนะครับผมบางทีนะ ติด อ่าบริเวณนี้นะครับ ติดตรงนี้ อันนี้กรณีด้านใต้นะครับติดตรงนี้ นะครับ หอนมากเลยใกล้ อี คิว อุ้ยหอนมากเลยติดตรงไหนดีติดตรงนี้ไหมขยับตรงนี้ไหม อย่าเพิ่งไปลอกมันนะครับถ้าลอกแล้วไปติดแล้วปุ๊บเนี่ยดึงไม่ออกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองเทสดูก็คือตอนหลังจากใส่ saddle เสร็จแล้วนะครับแล้วเราจะใส่เปียอ่าเราจะติดลำโพงตรงไหนดีนะครับให้เราลองเลือกดูนะครับ คือ พอเราใส่ saddle เสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยเนี่ยเราก็ลองเอาสกอต อ่ากาวสองหน้าแปะตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองแปะดูแล้วก็ลองเล่นดูลองดีดดูนะครับดีดดูมันหอนไหมมันหอนไหมถ้ามันหอนก็ ค่อยๆขยับตำแหน่งไปเรื่อยพอตอนเออตรงนี้หอนน้อยที่สุดเราก็ เอาไปแทนได้เลยแกะตรงนี้แล้วแปะได้เลยนะครับผมแต่ว่าถามว่า ไม่หอนเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าลูกค้าเปิดสุดทุกทุกตำอ่าทุกโหมดเลยเนี่ยเปิดสุดเปิดสุดเนี่ยยังไงมันก็หอนนะครับผมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ ยังไงก็ลองดูนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับผมวิธีการเลือกตำแหน่งนะครับลำโพงนะครับเราก็มันจริงๆแล้วมันก็ไม่ตายตัวติดตรงไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่าบางคนก็อยากจะซ่อนลำโพงบางคนก็อยากอ่าไม่ซีเรียสตรงนั้นนะครับ ทีนี้เราก็เอากาวสองหน้ามาแปะตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งแกะของของมันนะครับเอากาวสองหน้าแปะก่อนนะครับเรามาเทสว่า ตรงไหนมันเหมาะที่สุดติดตรงเนี้ยซ่อนตรงเนี้ยมันจะหอนไหมแล้วก็แปะประมาณนี้ครับนี่ครับ อ่าเราจะซ่อนตรงนี้เราเราจะซ่อนลำโพงตรงนี้เราก็ลองแปะดูนะครับ โอเคเราลองดีดดู เปิดให้สุดเลย หอนไหม อ่าไม่หอนนะครับ หรือจะทำทุกสายจะอ่าใส่สายทุกสายเลยก็ได้นะครับแต่สำหรับผมก็ประมาณนี้กำลังดี อันนี้ไม่หอนนะครับนี่ผมเปิดสุดแล้วนะ อ่าโอเคตำแหน่งนี้เราถือว่าเราคิดว่ามันใช่แล้วเราค่อยๆ เราก็ค่อยเอา ไอ้อันนี้แกะออกนะครับเพราะฉะนั้น อย่าแกะอันนี้ก่อนนะครับให้ลองเทสดูก่อนนะครับไม่งั้นแกะไม่ออกนะครับ เราก็ลอกออกเลยกาวมันเหนียวมากนะครับ อ่าหอนนิดเดียวเองนะครับถือว่าใช้ได้นะครับผมโอเคครับผมจบขั้นตอนนะครับ หลังจากเราใส่ด้านท้ายเรียบร้อยใส่เปียโซเรียบร้อยเสียบปลั๊กด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้มันก็จะมีตัวนี้เข้ามานะครับนี่ครับผมตัวนี้นะครับมันคืออะไรนะครับมันคือตัวเก็บสายไฟนะครับผม อ่าก่อนจะเก็บสายไฟนะครับเราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับด้านในนะครับเพื่อให้กาวมันแปะอยู่นะครับ และเพื่อความสวยงามด้วยนะครับผมเราก็ต้องเช็ดพวกเศษไม้ที่เราเจาะออกไปนะครับ เช็ดมันออกมานะครับ เช็ดให้สะอาดนะครับ เวลาเราแปะเนี่ยมันจะได้อยู่นะครับถ้าไม่เช็ดเนี่ยรับรองเลยครับไม่อยู่แน่นอนนะครับ เราเก็บงานนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ไม่ใช่ฝุ่นคุ้งในอยู่ในนั้นเต็มเลยนะครับผมไม่งั้นมันแปะไม่อยู่นะครับผม เราก็เก็บสายไฟเก็บยังไงนะครับเราก็เอาสายไฟออกมานะครับนี่สายเปียโซนะครับ นี่สายแจ็คด้านในที่เราเสียบออกไปทางก้นทางก้นนะครับเราก็ หันด้านดำนะครับตอนนี้เป็นด้านสกอตเทปใช่ไหมครับเราหันด้านดำออกมานะครับ แล้วก็พับนะครับ พับแบบนี้เห็นไหมครับพับไว้แล้วก็พับอีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แต่ไม่ต้องแน่นมากนะให้มันให้มันขยับได้นะครับให้มันขยับขึ้นลงได้นะครับเราก็แกะแล้วก็เทป สองหน้ากาวสองหน้านะครับแกะออกมา ถามว่าแปะตรงไหนนะครับแปะได้ตรงไหนตามใจชอบเลยแต่ให้มันลึกๆหน่อยนะครับเก็บให้มันดูสวยๆหน่อยครับตามใจชอบเลยนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าใกล้ๆกับตัว Eq นะเก็บใกล้ๆให้แปะไกลๆหน่อยนะครับ แปะด้านข้างนะครับผมเราก็กดนะครับสายไฟมันก็จะ ดูสะอาดเนียนตานะครับ อ่ะลองดูครับ ลองดูด้านในนี่ครับ ด้านในนะครับเห็นไหมครับสายไฟมันก็จะ สะอาดนะครับ เห็นไหมครับ อ่าอาจจะมืดนิดนึงนะครับ มันก็จะไม่มาระโยงระยางให้เห็นนะครับ ประมาณนี้ครับผม
มันมีเธอจากกทม มันมีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาวรูปงามนางหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมันคง นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา และมี รอเธอก็มา แล้วก็เธอพอ โอ้ใส่